สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าปุ๋ม มาที่ไร่ ไร่มันสำปะหลังค่ะทุกคน หลังจากที่เราไม่ได้มาน่าจะ น่าจะเป็นเดือนเนาะ มีแต่ต้นสวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวย่าปุ๋มจะพาเดินดูนะ ต้องเดินช่วงเช้าๆนะ เพราะว่า สายๆอากาศร้อนนะคะ ให้บรรยากาศบรรยายนะคะทุกคน ฟังเสียงกบเสียงเขียดเสียงนกร้องนะคะ อยู่ที่ไร่บรรยากาศดี อันนี้คือมันสำปะหลังที่ปลูกทีหลังตอนที่ย่าปุ๋มเคยพามาดู ตอนที่หลานสาวเขาปลูกแรกๆนะคะทุกคน ที่บอกว่าเขาปลูกคนเดียว ตรงนี้นะ คนเดียวแล้วก็วันเดียวเสร็จ เก่งจริงๆ <laughs> ยอมรับว่าเก่งจริงๆ โอ้ยไกลนู่นลิบตาทุกคนลิบตา นู่นมองไปเถอะ เขาจะขึ้นมาเท่าๆเท่าๆเท่าๆกันหมดนะ สวยงามมาก จะบอกว่าสวยงามมาก เวลาเราได้ออกมาสูดบรรยากาศที่ไร่ที่ไรก็จะอยู่นานๆนะ อยู่นาน ก็จะมี บรรยากาศดีๆที่ไร่มาฝากทุกๆคน ถ้าเป็นเมื่อก่อนตรงนี้ก็จะเป็นไร่มะละกอ ไร่มะละกอเสร็จแล้วทีนี้ มะละกอ เราเก็บมะละกอไปแล้ว เราก็ลงมันสำปะหลังแทน ตรงนี้ โอ้ไกลจะเดินคงไม่สุดทางอะค่ะ ไกลมาก บรรยากาศดีๆนะ ก็เลยพาทุกคนมาเดินเล่นก่อน เพราะว่า ย่าปุ๋มไม่ได้ไปไหนแล้ว ก็จะวนเวียนวนเวียนอยู่แถวไร่ นกบินท้องฟ้าแดดส่อง โอ้ ตาย โอ้โหพระอาทิตย์ <laughs> ดูท้องฟ้า จะมีฝนไหมเนี่ย ฝนตกวันเดียว เมื่อวานก็ไม่ตก ลงเม็ดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้วก็หายไปค่ะทุกคน จะบอกว่าเดินคงคงอีกไกลอ่ะ เรามองไปอย่างนี้เหมือนไม่ไกลนะคะ แต่เวลาเราเดินอ่ะ จะไกลมาก เนี่ย ตรงนี้ที่ที่ปลูกทีหลังนะ สวยงาม ฝั่งโน้นก็จะเป็นไร่มะละกอที่เราเคยพา มาเก็บมะละกอนะ